สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูกิจกรรมตะลุยพันทัพ ซึ่งกิจกรรมในรอบนี้ก็เข้ามาแบบปกตินะครับ หลังจากที่เซิร์ฟเวอร์ผมนั้นในรอบที่แล้วนั้นพลาดไปไม่มีตัวกิจกรรมตะลุยพันทัพเข้ามา และในรอบนี้เข้ามาเรียบร้อยแล้ว กิจกรรมนี้ก็มีการอัปเดตเอาตัวอุปกรณ์เซตขั้นสีรุ้งเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดนั้น ฝากผู้สนับสนุนใจดีของช่องอีกเช่นเคยครับ มองหาร้านเติมเงินดีๆ ให้มองมาที่ร้าน Powerpay สะดวกปลอดภัยที่สำคัญประหยัดเงินขึ้นด้วย เพียงแค่แอดไลน์ไปที่ @powerpay ทักแชทคุยกับทีมงาน ทีมงานจะส่งลิงก์เข้าร้านมาให้ เพียงแค่นี้เราก็สามารถเข้าไปใช้บริการร้าน Powerpay ได้เรียบร้อยแล้วครับ หรือจะเป็นช่องทาง Facebook ร้าน Powerpay ก็มีให้บริการครับ เพียงแค่คลิกลิงก์ที่ผมแปะไว้ด้านล่าง description คลิปนี้เลยครับ และทักแชทไปหาทีมงานอีกเช่นเคย ภายในเพจมีโปรโมชั่นต่างๆให้ดูมากมายเลยครับ สนใจเกมไหนก็เลือกเติมได้เลยครับ นี่คือหน้าตาของร้าน Powerpay ครับ มีเกมให้เติมหลากหลายทีเดียว อย่าลืมนะครับ ก่อนกดยืนยันคำสั่งซื้อ อย่าลืมระบุการสนับสนุนเป็นช่อง blackz Channel ของผมด้วยนะครับ เพียงแค่นี้คุณก็จะได้การเติมเกมราคาถูกและที่สำคัญคือได้สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ตัวกิจกรรมตะลุยพันทัพกิจกรรมรอบนี้ก็ดูจากด้านล่างนะครับ มีการระบุพรีวิวที่เป็นของรางวัลนะครับ นั่นก็คือเรามีโอกาสสุ่มแล้วเราจะได้ตัวขวานทอง แล้วก็อันนี้ก็คือ หินอุกกาบาตรุ้งมายาเอาไว้แลกตัวอุปกรณ์ขั้นรุ้งนั่นเองครับ แล้วก็อันนี้ก็คือขวานเงิน และอันนี้ก็คือขวานรุ้งนะครับ ทีนี้เรามาดูอัตรา drop กันสักนิดนึงนะครับ ตรงจุดนี้ที่เคยระบุอัตรา drop rate ไว้ เท่าที่ผมลองไล่ดูอัตรา drop rate อันนี้คืออัตรา drop rate เก่านะครับ ไม่ได้มีบอกตัวอัตรา drop rate ของตัวขวานรุ้งแล้วก็หินอุกกาบาตนะครับ ดังนั้น เราอาจจะต้องลองสุ่มดูนะครับ แล้วก็ดู rate กันเองนะครับ ว่าการออกมานั้นออกมาดีหรือไม่ดีแค่ไหนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ลองสุ่มไปแล้วทั้งหมด 30 รอบนะครับ ก่อนอัดคลิป ได้ตัวหินอุกกาบาตมา 16 อัน แล้วก็ได้ตัวขวานเงินมาประมาณ 20 กว่าอันนะครับ อันนี้ก็มีของเก่าเหลืออยู่นิดหน่อย แต่ผมจำตัวเลขไม่ได้ แล้วก็ได้ของใหม่มาประมาณ 20 อันประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมก็เตรียมตั๋วไว้ทั้งหมด 10 ใบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยก็ไปดูตัวของที่ร้านค้ากันดีกว่านะครับ มีของน่าสนใจขายค่อนข้างเยอะครับอ๋อลืมบอกไปหนึ่งเรื่องครับ ตัวตั๋วสุ่มนั้นใช้ตั๋วแบบเดิมนะครับ ไม่มีการแยกตั๋วรุ้งหรือตั๋วทองนะครับ ซึ่งเท่าที่ลองดูนะครับ ก็มีคนได้ตัวขวานรุ้ง2คนนะครับ แล้วก็ได้ขวานทองค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูของที่ร้านค้ากันดีกว่าครับ สำหรับของที่ร้านค้าก็มีการอัปเดตออกมาตัวเป็นอุปกรณ์เซ็ตขั้นสีรุ้งมาขายเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยการใช้ขวานรุ้ง หรือเราเก็บตัวเศษ หินอุกกาบาตให้ครบ100เศษแลกมาเป็นขวานรุ้งแล้วก็แลกมาที่ตัวชุดเซ็ตขั้นสีรุ้งนั่นเองครับ หรือเราจะใช้เศษซื้อมาเป็นเศษ ก็ได้นะครับ โดยที่ตัวเซ็ตขั้นสีรุ้งนี้ ขออภัยนะครับ พอดีว่าคลิกดูแล้วไม่มีบอกว่าใช้กี่เศษนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมซื้อให้ดู1เศษก็แล้วกันนะครับ โอเค ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ตัวอุปกรณ์เซตขั้นสีรุ้งใช้ทั้งหมดกี่เศษ อุปกรณ์เซตขั้นสีรุ้งใช้ทั้งหมด100เศษนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการยืนยันจากการที่เราดูจากตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูกันที่ตัวร้านค้ากันอีกสักนิดนึงนะครับ ในร้านค้าก็มีตัวไอเทมเพิ่มเติมให้เราสามารถซื้อได้เยอะทีเดียวนะครับ จุดที่น่าสนใจก็คือมีร้านศาสตราเทพตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีตัว เศษอุปกรณ์ที่เป็นศาสตราเทพขั้นสีทองมาขายนะครับ ซึ่งตรงจุดนี้ที่น่าสนใจจริงๆก็คือตรงจุดนี้ครับ มีศาสตราเทพ2อันล่าสุดที่เอาเข้ามาขายนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครพลาดตัว ศาสตราเทพจากกิจการก่อนๆ ณ ตอนนี้ก็มีให้เราสามารถแลกได้ตรงที่ร้านตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งถือว่าถ้าเกิดว่าเราแลกด้วยการใช้ขวานเงินถือว่าคุ้มไหม ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีที่ให้เราแลกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็แลกจากจุดนี้ก็ได้เลยนะครับ และยังมีที่ตัวร้านที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์สัตว์เทพด้วยนะครับ ก็จะมีตัวอุปกรณ์สัตว์เทพขั้นที่3ที่แบบเลือกได้ขั้นที่3แบบสุ่ม แล้วก็ขั้นที่2ขั้นที่1ที่เป็นแบบ อันนี้ก็คือแบบสุ่มนะครับ ด้วยการใช้ตัวขวานเงินมาซื้อ เราก็สามารถมาซื้อได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีขวานเงินเหลือเยอะ หรือตัวอุปกรณ์ขั้นสีทองขั้นสีรุ้งครบทุกตัวเรียบร้อยแล้วก็นำขวานมาซื้อตรงจุดนี้ได้นะครับ ก็ถือว่า เป็นจุดที่น่าสนใจทีเดียวครับ เพราะว่าตัวอุปกรณ์ขั้น3ก็ถือว่าเพิ่มกำลังรบให้เราได้เยอะมากเลยนะครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดก็ระดับ100 ล้านนะครับ ในการติดตั้งเข้าไปที่สัตว์เทพนะครับ แต่ว่ามันจะมีภายใต้เงื่อนไขตัวเบสพื้นฐานของกำลังรบเราด้วยนะครับ ยิ่งกำลังรบเราตั้งต้นสูง ตัวอุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งเข้าไปเพิ่มก็จะเพิ่มกำลังรบให้เราค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าเกิดว่าผมจะลองสุ่มให้ดูครับมีอยู่10ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเรทในการออกดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวขอหายใจลึกๆก่อนนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ไปเลยครับ เรทในการออกถือว่าดีมากเลยนะครับ ออกมาครึ่งๆเลยนะครับ ได้ตัวหินอุกกาบาต5อัน แล้วก็ขวานเงินอีกขวานเงินได้6อันนะครับ ก็ถือว่าเรทค่อนข้างโอเคนะครับ เรทในการออกที่เป็นพวกเศษนี้ก็คล้ายๆตัวตู้แม่ทัพลุงนั่นเองครับ ถือว่า โอเคครับดีทีเดียวครับ ดังนั้นตัวตู้ ขออภัยตัวกิจกรรมตะลุยพันทัพนั้นก็ถือว่าน่าสุ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามีการอัปเดตเอาตัวอุปกรณ์ขั้นลุงเอามาเข้าตู้แล้วนั่นเองครับ แต่ว่าตัวกิจกรรมตะลุยพันทัพนั้นไม่มีการสะสมตัวแต้มในการสุ่มนะครับ ก็คือไม่มีโอกาสได้รับของรางวัลเพิ่มเติมนะครับ สุ่มแค่ไหนก็ได้ของรางวัลตามที่เราสุ่มได้แค่นั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้คงขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ การกดไลค์กดติดตามและการกดกระดิ่งกริ๊งๆจะเป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากในการทำคลิปต่อๆไปของผมครับ ยังไงก็ฝากกดกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจเติมเกมบันทึกลับสามก๊กก็ฝากร้าน Powerpay เป็นทางเลือกด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ